เอาสีไหน แล้วสีนี้อร่อยไหม
เอาไหมคะอันเนี้ย
เอาด้วยไหม
เอาสีม่วง
สีม่วงเหรอ
แล้วสีส้มไม่เอาเหรอลูก
สีส้มก็
อ้าวแล้วสีเขียวล่ะคะ
สีส้มก็เอา
สีเขียวก็เอา
เอาด้วยทุกสีเลยเหรอ นี่เอามาให้อีกนะเยอะแยะเลย
ไอ้สูงสูง
สูงสูงเอามา
โอ้
โอ้ย
เห็นไหม โอ้ยเอาไม่เห็นแล้วเนี่ย เอาเลยลูก
หือ
โอ้
โอยมากไม่มีน้ำตาลขนมที่ไม่มีน้ำตาล
อร่อยของเขา
โอ้โห
โอ้โห อร่อยไหม
เป็นยังไงคะ
โอยมาก
อยากกินมากแล้ว
มาดูสิใครรอกินเยลลี่อยู่ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ติดใจ
นี่นี่นี่
เจ้าของแบรนด์คือยิ้มแก้มฉีกเลย
อร่อยจริงกินจริงอร่อย
อร่อย
น่ารักมากเลยอ่ะ สวยมาก คนสวยสวยมาก
มีสีส้มอยู่นะ
มีตรงนี้
มีสีส้มหรือเปล่าอ่านี่มีสีส้มลูกมีสีส้มเลยครับ เฮ้ยเอาเอาสองลิตรสีส้มอยู่ไหนนะ
เวลาที่อร่อยเราจะบอกไงคุณลุงรู้อร่อยอย่างนี้เลย อร่อยไหมลูก
เอ๊ะคุณลุงรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆเลยใช่ไหมลูก นะมัน
คุณลุงเลยอะไรคะลูก อยากใส่แล้วใช่ไหม
สวยไหม สวยไหม
สีกระโปรงสี หมดแล้วไหม หมดยังอืม อร่อยขนาดนี้
มาดีชุดนี้สวยมากเลยค่ะ
มันสีม่วงจริงด้วยเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยน่ากินจังเลย นะโอเค สดชื่นไหมลูก
อร่อย
ยิ้มหวานให้หน่อยได้ไหมคะ
สดชื่นไหมสดชื่นไหมสดชื่น
ยิ้มหวานให้หน่อยค่ะ
อร่อยค่ะเออ อร่อย
โอ้ สดชื่นเลยลูก เดี๋ยวคุณลุงหยอดหยอดให้คุณหยอดให้อ่าหยอดเลย
ลุงมัน เปิดเลือกเอาใส่เข้าไปเก็บเองหรือจะเอากี่อัน
หนึ่งอ่า แล้วมาดีมาดีหยิบใส่เองอ่ามาดีหยิบใส่เองเลยลูกอ่าเอาเอาจะเอารสไหนเดี๋ยวคุณลุงเทก่อนนะ
เออ
อันนี้มีสองอันอ่า
จริงๆเขาน่าใช้มือ ได้ไหม
แกะไม่ออกหรือเปล่า
ได้
มีกี่อันเนี้ย
ฮะ
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
มีกี่สี
ฮะ ไหนความลับของมาดี
พกติดตัวตลอดเลย
ว้ายทำไมมันยับโอเคโชว์สองอันเลยลูกโชว์สองอันให้คุณลุงดู
แกะ มายับละช่วยคุณลุงดูหน่อย
อ่าโชว์เลยวันจื้อตี โอ้โห
อร่อยสุดๆ
อันนี้อันนี้คือรสอะไรที่ที่กินไปบ้างเนี่ยอ๋อรสรสรสที่มาดีกินเมื่อกี้ใช่ไหมลูก
สีม่วง
มันคือรสอะไรนะอะไร มีสีสีเออสีเขียว
สีเขียวอยู่ไหนอะลูกตามหาสีเขียวซิไหนลูก
เอาสีเขียวมาอันนึง
ไหนไหนนี่
นี่ไงที่ที่คุณแนทที่แนทแนทน่ะลูก
มาดิ เอาแล้วหยิบมามาใส่ในกระเป๋าหนูใส่สามอันเลย
อ่าหยิบมาเลย เพราะเราเรามีสามรสเลยใช่ไหม
ใช่ต่อไปหนูพกไปเลยลูกสามรส
พร้อมโชว์ยัง
แบบนี้ไง
พร้อมโชว์ยังลูก พร้อมโชว์แล้วเปิดเลย
อยากเอาสีไหน
นะ โชว์ซิมีกี่รสลูก อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
โอ้โห
ทำให้มันทำให้มันเรียบก่อนทำให้มันเรียบก่อนอ่าแล้วก็โชว์คุณลุงสามอันเลยหยิบมาสามอันเลยลูก เออ หยิบโชว์คุณลุงสามอันเลยได้ไหม
มือหนูถือไหวไหมสามสีเนี่ยโอ้ถือไหว
อย่างนี้จะได้แบบ น่ากินเห็นไหมเออทำงี้นะลูก นี้ เออได้เลย โอ้นี่มันมีตั้งสามรสเลยเนี่ยฮะ เอาโอเค
โอ้โห
ให้คุณลุงดูหน่อยสิ โอ้ใกล้เกินไปแล้วลูก
โอ้โห
คุณลุงก็ได้ไม่เห็นหน้ามาดีเลยเนี่ยฮะหน้ามาดีอยู่ไหนหน้ามาดีหายไปไหน
หันไปไหนนี่
ฮะ
เอานั่นเออจะเอ๋
เออเอาอยู่นี่เองโอเค
อาจะเอ๋
โอเค
เดี๋ยวน้ำหยดลูก
เออ
จะแกะแล้วนะ
เขามีท่ากินด้วยใช่ไหมลูก
เอาแล้วนะ นี่ลูกจะแกะแล้วลูกอย่าดุกดิกเดี๋ยวตก
คุณแม่พร้อมแกะมากลูก
นี่
ยังไม่เห็นโชว์คุณลุงก่อนเลยเออโชว์ก่อน
ทำหนึ่งหนึ่งให้คุณลุงก่อนนับแล้วโอ้โห
เออโชว์ก่อน โชว์ก่อนโอ้ทำตาโตใส่ลูกดิ
โอ้โห
โอ้ กินเลยพร้อมแล้วกินเลย
ค่อยเคี้ยวอ่า สีม่วงนี่
โอเค อ่ะ อาดีชอบสิ่งนี้ใช่ไหมลูก อ่า
และสีม่วงนี่ทำให้หนูสูงด้วยนะ
มีหน้าล่ะพลัง
ต้องเติมนมกี่แก้ว
พลังงานมาดีเยอะเลยเนี่ย
ห้าแก้
ห้าแก้วเลย
ว
นะ เอเนจีมาเต็มมากเลยใช่ไหมพอกินเยอะ
บำรุงสายตาด้วยได้สายตาดี สายตาดีทำไงตาโตตาดี โอ้โห อ่ะออกต้องสูน้ำ
เรียบร้อยเก่งมากครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ